สวัสดีค่ะ ROSÉ xELLE KOREA เผยหน้าปกฉบับเดือนมิถุนายน หลังจากที่ก่อนหน้านี้ Rosé หนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK ได้รับแต่งตั้งเป็น Global Ambassador ของแบรนด์ Tiffany and Co แบรนด์เครื่องประดับหรูระดับโลก ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ทางเว็บไซต์ Elle ก็เผยเซตภาพปกฉบับเดือนมิถุนายนออกมาให้แฟนๆได้ชมกันแล้ว เผยภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่ง กับเสน่ห์ความน่ารักแบบจัดเต็มถึง หก ภาพด้วยกัน ต้องบอกเลยว่าสวยแพงออร่าพุ่งมาก ซึ่งแอดก็ขอนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชม พร้อมบทสัมภาษณ์บางส่วนจากนิตยสาร ROSÉ xELLE จะพูดถึงเรื่องอะไรมาฟังกัน ความรู้สึกเกี่ยวกับสถิติต่างๆที่น่าทึ่งของโซโล่ที่มียอดสั่งซื้อเกิน ห้าแสน บัม รวมไปถึงเพลงไตเติ้ลที่ชาร์ตต่างๆ Rosé กล่าวว่า จริงๆ แล้วฉันรู้สึกตื่นเต้นมากเลย นั่นเป็นเพราะนี่เป็นการโปรโมทแรกของฉัน ยังมีเรื่องที่ต้องปรับปรุงอยู่มาก แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็รู้สึกขอบคุณที่ได้รับความรักมากมาย เวลาที่ฉันฟังเพลง ฉันจะพยายามเพื่อที่จะได้รับความรู้สึก และเรื่องราวที่ศิลปินต้องการสื่อออกมา ด้วยเหตุนี้ฉันจึงอยากถ่ายทอดเรื่องราวผ่านบทเพลง และหวังว่าจะส่งต่อไปถึงทุกคนเป็นอย่างดี ฉันอยากจะเป็นนักร้องแบบนั้นค่ะ จากการประสบความสำเร็จในฐานะศิลปินและในฐานะแบล็กพิ้งก์ คำว่าประสบความสำเร็จของ Rosé มีความหมายแบบไหน Rosé บอกว่า โดยส่วนตัวแล้วหากเราพอใจกับผลลัพธ์ที่ออกมา ฉันคิดว่านั่นคือการประสบความสำเร็จแล้วค่ะ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ฉันสามารถสนุกสนานในขั้นตอนต่อๆไปได้ โดยไม่มีคำว่าประสบความสำเร็จมากดดัน และนี่ค่ะก็เป็นบทสัมภาษณ์บางส่วนเท่านั้นจาก Elle พร้อมภาพปกสวยๆของ Rosé ที่จัดเต็มมาให้ชมถึง หก ปกด้วยกัน ก็มารอติดตามฉบับเต็มกันได้ในเร็วๆนี้ ส่วนคนไหนต้องการจับจองก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง Pakdang นะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง Pakdang กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ